เอาเริ่มการสวัสดีเพื่อนน้องๆคนนะฮะยินดีต้อนรับกลับมานะครับผมสู่ยูซ่า Channel ด้วยนะฮะและวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับสตาร์รีวิวนะครับผมในตอนที่ สิบห้า แล้วนะฮะ ก็ดีใจมากครับที่ทำมาถึง สิบห้า ตอนแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์เก่าที่พี่ทำเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับทำมาถึง ยี่สิบ ตอนนะฮะก็หวังว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะทำไปให้เยอะกว่า ยี่สิบ ตอนนะครับมากกว่าซีรีส์โปเกมอนที่ทำมานะฮะหวังว่าจะถึง หนึ่งร้อย นะครับผมยังไงก็ขึ้นอยู่กับแรงสนับสนุนของน้องๆทุกคนนะฮะถ้าใครชอบรายการนี้ชอบซีรีส์นี้ครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆจากซีรีส์นี้ออกมาให้น้องๆได้ดูกันทุกๆวันเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมารีวิวสัตว์พิเศษอีกหนึ่งตัวนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามาจาก mod Dodo Rex หรือว่า mod For World Mist นั่นเองนะฮะตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วนะซึ่ง monster ตัวนี้เนี่ยมันแปลกมากนะครับคือไม่คิดว่ามันจะถูกออกแบบมาได้เท่ขนาดนี้นะฮะยังไงจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย เอาละครับขอเชิญน้องๆทุกคนพบกับการาเมล่า The North of Ballistic นั่นเองนะครับผมพูดถูกปะเนี่ยดูดูชื่อแบบนึงการาเมล่า North of Ballistic นะครับผม Ballistic นั่นเองก็เป็นยังไงกันบ้างครับสวยงามมากใช่ไหมดูไฟตรงขาซะก่อนแวบแวบแวมแวมแล้วยังจะมีการเรืองแสงของคริสตัลข้างหลังอีกนะฮะในก่อนที่เราจะไป รีวิวในส่วนของกายภาพของมันเดี๋ยวเราไปดูเลเวลของมันก่อนดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ย summon ออกมาจะมีเลเวลอยู่ที่เท่าไหร่ครับไปดูพร้อมกันเลย ไหนขอเช็คกระด้านเลเวลหน่อยสิเจ้าการาเมล่า แมป สำหรับเจ้าการาเมล่าตัวนี้นะครับผมมีเลเวลอยู่เท่าไหร่เนี่ยสิบห้าล้านครับถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับเลเวลสิบห้าล้านเรามาดูเลือดกันครับมีค่าเลือดนะครับเยอะมากนะครับ สี่พัน ล้านหรือว่าหรือว่าสี่ร้อยล้านอะไรสักอย่างนี่ฮะต้องดูให้ดีอีกรอบหนึ่ง speed อยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะครับค่าโจมตีอยู่ที่ห้าสิบล้านนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเพิ่มเลือดกันดูว่ามันรีเลือดเป็นวิหรือเปล่ารีเลือดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีจริงด้วยฮะดูครับผมโอ้โหดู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  รีเลือดเป็นวินาทีจริงด้วยครับสำหรับ mod นี้เนี่ยมีแต่เทพนะฮะ โอ้โหแหลมไปเลยแสดงว่าเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยต้องเป็นอะไรที่เก่งมากๆแน่นอนนะฮะสังเกตจากเพื่อนๆ mod ของมันนะฮะตัวไหนก็ตามแล้วผมที่อัพเลือดแล้วแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง วิแล้วรีเต็มนี่บอกได้เลยว่าโหดสุดมากๆนะครับเถื่อนเถื่อนนะฮะก็ในส่วนของค่าพลังค่าพลังชีวิตทุกอย่างน้องเห็นมาแล้วครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ถูกจัดอยู่ในส่วนของ monster ติดตัว top top แน่นอนนะฮะเป็น list รายชื่อ top top เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกายภาพของมันกันต่อดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเอาละครับสำหรับกายภาพของมันนะฮะแน่นอนว่าตัวนี้ถูกสร้างมาจากเจ้าเต่าในเกม ARK นั่นเองนะครับแต่ว่าถูกเอามาเคลือบเหล็กไว้นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเท้าหน้าหรือว่าขาคู่เท้าหลังนะครับก็มีลักษณะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับผมแล้วเหมือนจะมีการเพิ่ม option นะฮะ <laughs> แบบอะไรเนี่ยกันลื่นด้วยเปล่าเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นส่วนกันลื่นนะครับผมส่วนเท้าหน้าของมันไม่มีนะครับมีเป็นเล็บปกตินะครับใต้ท้องก็ถูกเสริมเหล็กหมดเลยนะครับส่วนคอเนี่ยก็เหมือนจะมีเหล็กหุ้มอยู่ด้วยนะฮะและในส่วนของหัวนะครับคือตรงนี้ที่มันก้มมาให้เราดูนะครับมีลักษณะคล้ายกับเจ้าโดโดเร็กซี่เบรดหรือว่าเจ้าเบรดนั่นเองนะครับแต่จะแตกต่างกันอยู่นิดนึงเท่านั้นเองก็ถือว่าเท่มากๆนะครับสำหรับเกาะหัวของเจ้าเต่าหรือว่าการาเมล่าตัวนี้นะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับที่มีหางนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นหนามเล็กๆนะครับแล้วก็ยังสามารถเรืองแสงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองได้ด้วยนะฮะนี่ยังไม่รวมตรงขานะครับผมนี่ฮะกระพริบแวบๆสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ ทำไมด้านนี้มีไหมอ๋อด้านนี้มีแฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับส่วนของด้านหลังของมันกันบ้างครับดูจากมุมนี้ที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าการาเมล่าตัวนี้โดยเกาะหลังของมันเนี่ยตอนแรกมันจะมีลักษณะที่เป็นหนามอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยได้มีการเพิ่มคริสตัลสีเหลืองลงไปอีกนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยคริสตัลสีเหลืองพวกนี้เนี่ยยังสามารถเรืองแสงได้อีกด้วย จัดว่าสวยงามมากๆนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับผู้ที่ทำ mod นี้แล้วก็ออกแบบเจ้าเต่าตัวนี้เลยนะฮะสุดยอดจริงๆอยากรู้จริงๆว่าเป็นใครนะฮะยังไงก็ขอบคุณผู้พัฒนา mod ด้วยนะที่สามารถสร้างสรรค์ตัวอะไรแปลกๆแล้วก็ตัวโหดนะฮะเท่ๆแบบนี้ให้เราได้เล่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองมายืนบนหลังมันดู <laughs> โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวลองกดซูมดูข้างหลังเอ้ยลองกดซูมดูไกลๆดูฮะ โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยเนี่ยเต่าปกติเนี่ยไม่ได้ตัวขนาดนี้นะครับผมตัวมันจะเล็กมากนะครับน่าจะตัวเท่าเอวหรือว่าตัวเท่าไหล่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้หมายถึงเต่าใน ARK นะฮะเอาละครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นนะครับส่วนของการรีวิวกายภาพแล้วก็เลเวลไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ combat กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่พี่เชื่อว่าเต่าตัวนี้เนี่ยต้องโหดสัตว์แน่นอนนะฮะเพราะมันมาจาก mod เดียวกันนั่นเองนะครับผมเออกับลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับสามารถเลื่อนไปดูแล้วก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะฮะถ้าอยากเล่น เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ combat ของเจ้าการาเมล่านะครับ The North of Ballistic ตัวนี้บ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมไปกันเลย มา ตัวนี้ต้องเกาะขาไว้เนี่ยหรือว่าต้องกระโดดขึ้นนะฮะ น่าจะอย่างหลังมากกว่าเฮ้ยอื้อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนจะมีอะไรแปลกเดี๋ยวนะตอนลงตัวเท่านี้แต่ตอนขี่ตัวเท่ายักษ์เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าเราขี่เดี๋ยวเราต้องตัวเล็กดิทำไมเราขี่มาแล้วเราตัวใหญ่อะโอ้โหนี่มีพวก skill หรือว่าทักษะแปรรูปร่างของคนที่ขี่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> พอไม่ขี่ได้ตัวเล็กแต่พอขี่ได้เป็นตัวใหญ่เลย โอ้โหเหมือนจะเป็น bug นะครับทางผู้พัฒนาเขาคงจะลืมมาออกนะครับเราก็กลายเป็นยักษ์ไปด้วยเลยถ้าดูการเดินของมัน โอ้โหเดี๋ยวเราลองมาล่องน้ำกันดูว่าจะเร็วขนาดไหนฮะเต่าต้องอยู่ในน้ำเต่าต้องอยู่ในน้ำเออเขายังชั่วหน่อย นี่ดิกดชิปดูฮะพออยู่ในน้ำกดชิปไม่ได้นะครับผม เออลงไปใต้น้ำได้มา โอ้ไม่ธรรมดาแฮะพอบนบกนี่แบบโอ้โหแล้วชนหินพัง <laughs> โอ้โห monster ไอ้ mod นี้เนี่ยคือไอ้โหดร้ายกันหมดเลยดูนะ คือชนพังหมดอะ ดูดิ เฮ้ยข้างหน้ามีโปเกมอนอยู่ อาคาแซมเหรอโดน อ่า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 ดูครับเออลองเดินปกติดูชนหินชนหินโอ้โหนี่ยังกับไอ้สามเขาเลยฮะ โอ้โหสุดยอด ชนข้างหน้ามีตัวอะไรวะควิดมัน อือโอ้โห สามสิบล้านเนี่ย damage ตัวกูใหญ่มาก <laughs> หมายถึงตัวเราแม่งจะใหญ่ไปไหนหุย เหมือนการกดคลิกซ้ายปกติเนี่ยจะมีเสียงร้องออกมาด้วยครับดูฮะ เสียงเหมือนแผ่นดินไหวเลยเอาไอปลากระเบนโอ้ยปลาเยอะเลยโปเกมอน นี่เป็นยังไง กระโปกม่อนเหรอกระโปกม่อนเหรอกระโปกม่อนใช่ไหมตีตีลงไปใต้น้ำตี มาฮะ ลงมาใต้น้ำแล้ว วันนี้เล่นเจ้าเต่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บเลเวลใต้น้ำกันดีกว่าเข้ามาเข้ามาจัดให้ ไอ้ ไอ้ แกกัดข้าไม่ตายหรอกข้าหนีเลือดเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วิไว้ ไอ้ไอ้ เอ้ยอ่านมันกัดมัน อ๋อตายแล้วฮะโอ้เราลงไปดูใต้น้ำกันเลย มา โอ้ยข้างล่างเลยมีกาบูอยู่ฮะ เหมือนเป็นกาบูแล้วก็เจ้าฉลามกระโปกม่อน แต่เราไม่ต้องกลัว เราคือเต่าเต่าโหดแค่กระโปกม่อนจะทำอะไรเราได้กัดครับสามสิบล้านไปเซ่ โอ้ หมาเจ็บมึงกัดตูดยังไงกูก็ไม่เจ็บมาเข้ามา อื้อ อะไรอะไรอะไร อะไรมามากี่ตัวก็ได้จัดให้แบบไม่เหลือซากเลยฮะ มาฮะไปต่อ นะฮะสวัสดีคอมแบทวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูในน้ำกันนะครับผมนานๆจะได้รีวิวเจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะขอโหดขอโหด มีตัวโหดๆกว่านี้บ้าง มีแต่เจ้าปลากระเบน กระจอกมากไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายไปเซ่ ว่าไอ้ฉลามมุ่งหน้าเข้ามาสู่ความตาย โอ้ตรงนี้มีปลาพวก ลูกออสเยอะเลยนะฮะไม่รู้เป็นปลาโปเกมอนนะครับแต่พี่เรียกว่าปลาลูกออสนะฮะเพราะมันเหมือนกบจริงๆนะฮะลักษณะมัน อย่าอย่าขอร้อง อย่าอย่าฆ่าไปเรื่อยๆฮะมา เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 โอ้โห การลงน้ำเนี่ยของเจ้าเต่าการาเมล่าตัวนี้เนี่ยอาจจะช้าไปหน่อยนะครับแต่ถ้าไปเดินบนบกแล้วช้ากว่านี้ฮะมันคงจะบอกแล้วว่านี่กูเร็วขนาดนี้ก็เป็นบุญขนาดไหนแล้วนะฮะเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย <laughs> เออมาขอเยอะๆขอเหี้ยมๆเออเออให้กัดฟรีเลยตัวหนึ่งกัดแปดสิบเอ็ดตัวหนึ่งกัดหนึ่งร้อยแปดสิบสามเนี่ยฮะ กระจอก กัดโดนหลังของเราตายสามเลยทีเดียวเป็นยังไงโอ้ยตรงนี้เยอะเลยมาขึ้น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 เอาสิวะ แกจะเอาไงกับข้า หืม หืมหือแกจะเอายังไง เอ้ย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 ยังไงยังไงโอ้ตายกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้โอ้โห เหมือนจะมีแมงกะพรุนอยู่ด้วยฮะ ไอ้พวกแมงกะพรุน กัดทีเดียวเราลองขึ้นมาด้านบนดูฮะหลังจากการ combat ใต้ทะเลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าบนบกเนี่ยเจ้าเต่าการาเมล่าตัวนี้เนี่ยจะโหดสุดขนาดไหนเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขึ้นไปขึ้นไป เอ็งนะอาโซกินกันโกในช่างเนี่ยอยู่ทำไมซาดิอูนิกาจุงยา เกาะมหาเทพหรือว่าเกาะที่เจ้าคิงในท่านเนี่ย มันอยู่นะครับผมดูจากหางตรงนี้ก็รู้ว่าใหญ่ยักษ์ใหญ่เบิ้มขนาดไหน ตรงนี้ไม่มีสัตว์อันตรายครับและแน่นอนสิ่งที่อันตรายที่สุดในเกาะนี้ก็คือเรานี่เอง <laughs> ฆ่ามันเอ้ย ก็ต้องขอจบกันไปสำหรับในส่วนของ combat นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคะแนนนะครับของเจ้าการาเมล่าตัวนี้ว่าจะได้ไปที่เท่าไหร่นะครับเราไปดูกันเลย และคะแนนของเจ้าการาเมล่าวันนี้คือ สิบเต็มสิบนั่นเอง สำหรับคะแนนของเจ้าการาเมล่านะครับต้องบอกว่าคะแนนของ Mod for World Mid เนี่ยส่วนมากจะได้สิบทั้งนั้นนะครับเพราะอะไรถึงได้สิบอันนี้พี่ขอพูดรวมๆเลยนะฮะสำหรับ mod นี้ว่าพี่ทำไมช่วงหลังเนี่ยมันได้เต็มสิบกันเยอะจังเลยนี่ก็เพราะว่าผู้ออกแบบแล้วก็นักพัฒนา mod นี้นะครับเขาทำ mod ออกมาที่สวยงามมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ mix ในส่วนต่างๆเข้ามาเข้ามาใส่กันเนี่ยคือมันดูแล้วลงตัวแล้วมันก็สวยมากสำหรับเจ้าเต่าที่ได้ไปสิบคะแนนนะฮะก็หนึ่งเลยคือการดีไซน์จริงๆนะครับใครจะไปคิดว่าเต่าแม่งจะเท่ขนาดนี้นะฮะก็อีแค่เอาคริสตัลสีเหลืองมาใส่ข้างหลังแล้วก็ใส่ไฟให้มันแวบๆแวบๆนะฮะซึ่งมันออกมาดูดีมากเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาน้องๆเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในสัตว์เอ้ยรีวิว อี พี หน้านะครับผมว่าน้องๆทุกคนชอบกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะขอบคุณทุกคนมากเลยและวันนี้ยูซ่าคนนี้คงต้องขอลาน้องทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ